มันสู้ต่อไปไม่ไหวขอเจรจาแล้วค่ะคุณผู้ชมร่อนเอกสารมาที่บิ๊กเล็กขอเจรจาหยุดยิงฟังดูเหมือนจะดีใช่ไหมคะแต่บอกเลยค่ะว่าพอเปิดเอกสารดูเท่านั้นแหละค่ะเขมรมันสอดไส้ข้อเสนอที่ต้องบอกเลยว่าด้านสุดๆคือต้องหยุดยิงทั้งสองฝ่ายและให้ประชาชนเขมรย้ายกลับเข้าบ้านที่อยู่ชายแดนที่เดิมก่อนรบอย่างปลอดภัยแล้วก็มีศักดิ์ศรีซะด้วยห้ามทหารขัดขวางโอ้โหหมดคำจะพูดเลยค่ะโดยคุณวาสนานานุ่วมโพสต์ข้อความระบุว่าเขมรยอมแล้วเตียสเรยฮาเป็นฝ่ายส่งหนังสือขอเจรจาหยุดยิงถึงบิ๊กเล็กลงวันที่ ยี่สิบสอง ธันวาคมก่อนนัด จี บี ซี เผยกลาโหมกัมพูชาส่งหนังสือขอเจรจาหยุดยิงแล้วตั้งแต่ ยี่สิบสอง ธันวาคมวันประชุมกต.อาเซียนก่อนนัดคุย จี บี ซี ขณะที่เพจ Army Military Force ก็โพสต์ข่าวด่วนเช่นเดียวกันระบุว่าด่วนกัมพูชาส่งหนังสือทางการขอเจรจาหยุดยิงตามกลไก จี บี ซี ขณะที่ไทยย้ำต้องพิสูจน์ความจริงใจตาม สาม เงื่อนไขหลักวันที่ ยี่สิบสี่ ธันวาคม หกแปด ตามที่กระทรวงการต่างประเทศได้แถลงจุดยืนต่อเงื่อนไขการหยุดยิงบริเวณพื้นที่ชายแดนโดยระบุให้ฝ่ายกัมพูชาต้องแสดงเจตจำนงผ่านการปฏิบัติ สาม ประการได้แก่การประกาศหยุดยิงก่อนการยุติการใช้กำลังอย่างต่อเนื่องและความร่วมมือในการเก็บกู้ทุ่นระเบิดอย่างเป็นรูปธรรมนั้นเมื่อวันที่ ยี่สิบสอง ธันวาคมที่ผ่านมากระทรวงกลาโหมกัมพูชาได้มีหนังสืออย่างเป็นทางการถึงรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมของไทยเพื่อแสดงความประสงค์ในการเจรจาหยุดยิงซึ่งถือเป็นก้าวสำคัญภายใต้กรอบเงื่อนไขที่ไทยกำหนดทั้งนี้จากการประชุมรัฐมนตรีอาเซียนสมัยพิเศษเมื่อวันที่ ยี่สิบสอง ธันวาคมที่ผ่านมานำไปสู่การจัดประชุมคณะกรรมการชายแดนทั่วไปหรือ จี บี ซี ตามข้อเสนอของฝ่ายกัมพูชาซึ่งกำหนดจัดขึ้นระหว่างวันที่ ยี่สิบสี่ถึงยี่สิบเจ็ด ธันวาคม หกแปด ณ จังหวัดจันทบุรีโดยฝ่ายไทยมีพลเอกณัฐพงษ์เผลาแก้วรองเสนาธิการทหารและฝ่ายกัมพูชามีพลตรีแยมโบราเดนเป็นหัวหน้าคณะการประชุมโดยในหนังสือระบุว่าข้าพเจ้าขออ้างถึงแถลงการของประธานอาเซียนเกี่ยวกับการประชุมรัฐมนตรีต่างประเทศอาเซียนพิเศษว่าด้วยสถานการณ์ปัจจุบันระหว่างกัมพูชาและไทยเมื่อวันที่ ยี่สิบสอง ธันวาคม หกแปด ณ กรุงกัวลาลัมเปอร์ซึ่งแสดงความยินดีต่อการหารือเกี่ยวกับการกลับมาเจรจาหยุดยิงและยุติการสู้รบในเรื่องนี้กัมพูชาเห็นด้วยกับการประชุมคณะกรรมการชายแดนทั่วไปหรือ จี บี ซี ที่เสนอให้จัดขึ้นในวันที่ ยี่สิบสี่ ธันวาคม หกแปด เพื่อให้สอดคล้องกับแถลงการของประธานอาเซียนข้างต้นข้าพเจ้าขอเสนอข้อต่อไปนี้ หนึ่ง การประชุม จี บี ซี ครั้งนี้ควรจัดขึ้นในรูปแบบเดียวกับการประชุม จี บี ซี พิเศษที่จัดขึ้นเมื่อวันที่ เจ็ด สิงหาคม หกแปด ณ กรุงกัวลาลัมเปอร์ตามที่ระบุไว้ในวรรคที่ สิบสาม ของบันทึกการประชุมที่ตกลงกันไว้ สอง ด้วยเหตุผลด้านความมั่นคง เนื่องจากการสู้รบที่ยังคงดำเนินอยู่ตามแนวชายแดน การประชุมครั้งนี้ควรจัดขึ้นในสถานที่ที่ปลอดภัยและเป็นกลาง ในเรื่องนี้มาเลเซียได้ตกลงที่จะเป็นเจ้าภาพจัดการประชุม ณ กรุงกัวลาลัมเปอร์ สาม ในวาระการประชุมควรพิจารณาประเด็น สี่ ประเด็นดังต่อไปนี้กไก่ การยุติการสู้รบทั้งหมดโดยทันที และการเคารพและปฏิบัติตามข้อตกลงหยุดยิง เมื่อวันที่ ยี่สิบแปด กรกฎาคม หกแปด และปฏิญญาร่วมกัวลาลัมเปอร์ เมื่อวันที่ ยี่สิบหก ตุลาคม หกแปด อย่างเต็มที่ รวมถึงข้อตกลงอื่นๆที่บรรลุภายใต้กรอบนี้ มาถึงตอนนี้คุณผู้ชมคะ คุณผู้ชมฟังข้อเสนอข้อขอไข่อันนี้ดีๆนะคะ เขมรมันเสนอมาว่า ขอไข่ การกลับคืนสู่ถิ่นฐาน และวิถีชีวิตปกติของพลเรือน ที่อาศัยอยู่ในพื้นที่ชายแดนที่ได้รับผลกระทบอย่างปลอดภัยและมีศักดิ์ศรี เหมือนก่อนเกิดการสู้รบ ขอควาย การระงับข้อพิพาทอย่างสันติวิธีโดยการกลับมาปฏิบัติตามปฏิญญาร่วมกัวลาลัมเปอร์เมื่อวันที่ ยี่สิบหก ตุลาคม หกแปด อย่างเต็มรูปแบบโดยทันที และการเปิดใช้งานกลไกที่มีอยู่ภายใต้กรอบนี้อย่างเร่งด่วน รวมถึงการกำหนดเขตแดนและการเก็บกู้ทุ่นระเบิดเพื่อมนุษยธรรม และงองู การเสริมสร้างบทบาทของคณะผู้สังเกตการอาเซียนหรือ เอ โอ ที ในการรับรองการดำเนินการ และการตรวจสอบการหยุดยิงและข้อตกลงอื่นๆ ที่บรรลุภายใต้ปฏิญญาร่วมกัวลาลัมเปอร์ ขอเรียนให้ทราบว่าข้าพเจ้าขอแสดงความขอบคุณและพิจารณาอย่างจริงใจ รองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหม ลงชื่อพลเอกเตียเซยฮา หลังข่าวนี้ถูกเผยแพร่ออกไปชาวเน็ตเข้ามาคอมเมนต์กันสนั่นเลยค่ะ เช่น ครั้งที่แล้วเขมรก็ต่อจุดๆๆประมาณนี้แหละ คาใจข้อขอไข่ ซึ่งก็มีคนเข้ามาตอบคอมเมนต์ค่ะว่า ขอไข่คือคำขอของเขมร มันจะให้ชาวบ้านหนองจานหนองย่าแก้วคลองแผลง กลับไปอยู่ที่เดิมเหมือนตอนยังไม่สู้รบ ข้อขอไข่แปลกๆอ่านดีๆ จริงๆควรทำให้สิ้นสภาพ แล้วให้เขามาขอเจรจาเอง แบบนี้เกรงว่าไม่จบมีรอบสามแน่ๆ ถ้าจะหยุดยิงมันต้องยอมเราทุกอย่าง เชื่อปะ มันจะกลับไปทำข่าวโกหกว่ารับเงื่อนไขไทยพร้อมหยุดยิง แต่ในความจริงคือไม่ทำ ซึ่งปะทะรอบแรกมีบทเรียนแล้ว ถ้ายอมมันอีกก็ยกแผ่นดินให้มัน แล้วรอมันสะสมอาวุธกลับมายิงได้เลย คืนนี้จัดหนัก